สวัสดีท่านด้วยครับคิดไหมครับอ่าเรามา อยู่ที่อู่ช่างยุธหนองโพนะครับก็วันนี้เรามาดู isuzu FRR210 ออกใหม่นะครับ ก็คันนี้ของ isuzu ตังปักโคราช เสร็จได้ใหม่แล้วคันนี้ อันนี้คือลูกค้าเขาเพิ่งขอแบบให้ ให้อ่าเปลี่ยนถังมันใหม่ครับจาก ร้อยลิตรอัพมาเป็นสองร้อยลิตรก็ อันนี้คือเขาต้อง อ่าแปลงกันรีบแปลงกันเลยครับ คือแบบขอแค่ลูกค้าขอมาก็ ใช่ครับ คันนี้ก็เอาไปด่วน ผักผลไม้นะครับ ด่วนผักผลไม้คันนี้ไปอยู่ที่ชัยภูมิ ก็อันนี้อู่ช่างยุธเขาก็ต่อเสร็จพอดีนะครับ คันนี้มีประตูกลางเข้าออกได้นะครับ สำหรับ เอาของออก ครับ ช่างยุทธว่ารอแป๊บนึง ทางใหญ่ครับเมื่อกี้ นี่นะครับ สีส้มแป๊ดๆเลย นี่นะ พลัง ซี เอช เค หนึ่งครับสองร้อยสิบแรงม้า เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ common rail เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้คือไม่ใช่ วี จี เอส นะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบธรรมดา อันนี้ก็ช่างยุธลงมือเองครับ ยาขอบ เดี๋ยวดูกันข้างขวาครับ ว่าเป็นไงบ้าง นี่นะครับ ประมาณนี้ คันนี้ต้องมีหกเมตรกว่าคันนี้ ยาวหน่อยๆ ประตูข้างครับ ประตูหน้าหนึ่งบาน ฝั่งละบานนะครับซ้ายขวา ล้อก็ อ่ามีฝาครอบดุมครับแล้วก็กระทะชุบ ก็เห็น เห็นช่างยุทธว่าคันนี้แต่งเต็มครับ แต่งมาเต็มครับของแต่งมาแน่นๆ บนหัวก็จะมีหุ้มขอบไตเลสประมาณนี้นะครับ กันชนเลด ครับ แก้มเลด ชายล่างเลด บันไดเลด ขากระจกเลด นี่มีใส่บันได สองชั้นด้วยนะครับอันนี้คือเสริมมา กระทะชุบครับ เอ๊ะ ชุบหรือว่าเหล็ก กระทะชุบครับชุบชุบ นี่นะ ราวกันมาครับ อันนี้ก็ไปท่อทะเลครับ ไปท่อทะเล ครอบดุม กระทะชุบ นี่นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังก็จะหุ้มเลดครับ ข้างหลังหุ้มประมาณนี้ ก็ เต็มๆครับ ไม่เคยขัดจะให้ตลอด แน่นจริงๆคันนี้ครับ ก็มากันเต็มๆเลย อ่าบางฝุ่นครับ ผ้าใบบางโคน ก็จะอ่ายื่นให้ด้วยนะครับมีแป๊บ ทรงนี้กำลังสวยครับทรงสวยเลย ช่วงล่างก็มีโชคโชคหลังหนึ่งคู่ครับ รองรับงานด่วน เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างฝั่งซ้าย อันนี้คือก็กำลังดัดแปลงครับ เริ่มจากที่แรกอ่า คือเขาแบบ ลูกค้าเพิ่งแจ้งเปลี่ยนว่าอยากได้ถัง สองร้อยลิตร ทางอู่ก็เลยต้องแปลงกันใหม่เลยนะครับ เพื่อจะอ่าให้มันเติมมันได้ไงเพราะที่แรกเขาอ่าต่อมาอย่างหนึ่ง แล้วก็พอเสร็จอ้าวคือแบบเขาขอเปลี่ยนก็เลยต้องแปลงกันใหม่ครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องทำกันไปก่อน เดี๋ยวเราออกมาครับ ตอนนี้ก็ฝนหน้าใกล้ตกแล้วฝน ข้ามมืดๆมาแล้ว ดูแล้วก็น่าจะใกล้แล้วแหละ ก็เต็มอู่เลยครับ วันนี้ นี่มี แม็กทอล์กมาหนึ่งคัน เดี๋ยวเราดูว่าแม็กทอล์กคันนี้จะออกมารูปแบบไหน คันนี้ของตั้งเสียหวด แต่คันนี้เต็มครับคันนี้อย่างเต็มเลย รอชมกัน สรุปคือฝนตก ถ่ายนอกไม่ได้เราถ่ายในเนี่ยครับ โอเคดูคันนี้ก็แล้วกัน ฝนตก ฝนตกถ่ายได้ไหนนี่แหละ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ อันนี้คือช่างกำลังใส่แบต เพราะเมื่อกี้เชื่ออ่าเชื่อมอยู่ครับเชื่อมก็ต้องถอดแบตก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวแบตตุมตาม อะไรก็มีเตรียมทำหลายคันครับ สวยๆกันเลย นี่ ช่างยุทธ หนองโพ สวยงามจริงๆ ยังครับยังเราต้องออกกันนะ ดูข้างหลังตอนนี้กัน สีส้มเป็นเนียนเลยครับสีส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บโฟกัสก่อน นี่ ดูสีกันครับเนียนเนียนกริบ ดูกระบะครับ กระบะก็เป็นแผงข้างอลูมิเนียมครับ กระบะกระบะแผงข้างอลูมิเนียมคอกสแตนเลสนะครับ คอกแป๊บน้ำสแตนเลส รถกระบะดูดีกว่า เปิด หมวดนี้ปกติ อันนี้คือติด ป้ายแดงครับ อันนี้คืออ่าทางศูนย์ทางศูนย์เอาไปให้ลูกค้าครับ เอาไปที่โคราชเลย ตังปักโคราช ถึงโคราชราวกี่ทุ่มครับ
ประมาณสาม
ประมาณสามทุ่มครับอ๋อ ตอนนี้ก็ราวสี่โมงครับสี่โมงห้าโมง ราวสี่ห้าหกชั่วโมงได้ถึงโคราช ครับ เพราะกว่าจะผ่าน อ่านนนิก รถก็ติดนิดหน่อย ห้องแบตเหรอ
I'm following this feeling, conquering this fear. I'm busting through the ceiling, busting through the ceiling, busting through the ceiling.